สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆ ไปเที่ยวกันที่จังหวัดจันทบุรีค่ะ วันนี้เราพาทุกคนมาที่น้ำตกพลิ้วนะคะ ถ้าจะพูดถึงน้ำตกแห่งเมืองจันทบุรี ก็ต้องนึกถึงที่นี่เลยค่ะ น้ำตกพลิ้ว น้ำตกชื่อดังแห่งเมืองจันทบุรี น้ำตกพลิ้ว หรือที่เรียกว่าอุทยานแห่งชาติน้ำตกพลิ้ว ตั้งอยู่ในเขตของเทือกเขาสะบาบ อำเภอแหลมสิงห์ จังหวัดจันทบุรี ภายในอุทยานนอกจากจะมีน้ำตกสวยที่ไหลกันตลอดทั้งปีแล้ว ก็ยังเป็นจุดที่จารึกประวัติศาสตร์สำคัญของไทยอีกด้วยค่ะ เพราะเป็นน้ำตกที่รัชกาลที่ห้าทรงเสด็จประพาสถึง สิบสอง ครั้งด้วยกันเลย และยังทรงโปรดให้สร้างพีระมิดแห่งความรัก เพื่อเป็นที่ระลึกแก่สมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ พระบรมราชเทวีอีกด้วยค่ะ จนชาวบ้านเรียกกันติดปากสืบต่อมาว่าพีระมิดพระนางเรือล่มนั่นเองค่ะ โดยบริเวณของน้ำตกพลิ้วนั้น จะเป็นน้ำตกที่มีขนาดใหญ่และสวยงาม มีสายน้ำสองสายด้วยกัน โดยอีกสายหนึ่งก็จะไหลผ่านซอกหินผา อีกสายหนึ่งจะเป็นขนาดเล็กกว่า แต่ไหลลงมาจากผาสูงถึง ยี่สิบ เมตรเลยค่ะ ทั้งสองสายนี้จะไหลมารวมกันในแอ่งน้ำใส จนสามารถมองเห็นพื้นด้านล่างเลยค่ะ และภายในน้ำตก ยังเต็มไปด้วยปลามากมายหลายชนิด บอกเลยว่าตื่นตาตื่นใจสุดๆค่ะ และในน้ำตกยังมีปลาพวงหิน เยอะมากเลยค่ะ มีทั้งตัวเล็กแล้วก็ตัวใหญ่ ทำเอาหลายๆคนไม่กล้าเอาเท้าลงไปแช่กันเลยทีเดียว นอกจากนี้ยังมีอลงกรณ์เจดีย์อยู่ด้านข้างเยื้องจากพีระมิดขึ้นมาด้านบน โดยในหลวงรัชกาลที่ห้านั้นทรงโปรดให้สร้างขึ้นในปีพศสองสี่หนึ่งเก้า เพื่อเป็นที่ระลึกในการเสด็จประพาสน้ำตกพลิ้ว พร้อมพระนางเรือล่มนั่นเองค่ะ และด้วยตำนานความรักที่ในหลวงรัชกาลที่ห้าทรงมีให้แก่สมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ ทำให้เกิดเป็นเรื รื่องราวว่า หากคู่รักคู่ใดได้มากราบไหว้สักการะพีระมิดแห่งความรักนี้ ก็จะสมหวังและมีความรักที่มั่นคงนั่นเองค่ะ ทำให้มีนักท่องเที่ยวมากมาย เดินทางมาเพื่ออธิษฐานกราบไหว้กัน รวมไปถึงมาเยี่ยมชมความสวยงามของน้ำตกพลิ้วด้วยค่ะ สำหรับการเดินทางมาที่น้ำตกพลิ้วนะคะ ถ้าตรงมาจากตัวเมืองก็ให้ขับตรงมาที่ถนนสุขุมวิทเลยค่ะ พอมาถึงตรงกิโลเมตรที่สามสี่หก ก็จะเจอกับทางแยกซ้ายไปยังน้ำตกพลิ้ว ขับไปอีกประมาณสองกิโลเมตร ก็จะถึงตัวน้ำตกแล้วค่ะ หรือถ้าใครไม่มีรถยนต์ส่วนตัว ก็สามารถใช้บริการรถสองแถวจันทบุรีน้ำตกพลิ้วมาที่นี่ได้เหมือนกันค่ะ นอกจากนี้ ยังมีค่าตั๋ว เข้า อยู่ด้านนอกของทางเข้าอุทยานนะคะ ผู้ใหญ่ สี่สิบบาทค่ะ ส่วนเด็ก ยี่สิบบาทนะคะ ยังไงก็ฝากให้ทุกคนแวะมาเยี่ยมชม น้ำตกพลิ้วที่จังหวัดจันทบุรีด้วยนะคะ มีหลายคนที่เดินทางมาเพื่อพักผ่อน บางคน ก็เอา ข้าวของอาหารต่างๆ มาปิกนิกเป็นแบบครอบครัวสนุกสนานกันใหญ่เลยค่ะ ลงเล่นน้ำท่ามกลางธรรมชาติ พร้อมกับ มีตัวปลาพวงหินลอยเต็มไปหมดเลย บรรยากาศดีมาก ร่มรื่น ธรรมชาติมากๆค่ะ ถ้าใครที่อยากจะมาพักผ่อนในวันหยุดนะคะ ก็เดินทางมาได้ มีเจ้าหน้าที่นะคะ คอยดูแลอำนวยความสะดวกให้เราอยู่ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบ แล้วเจอกันคลิปใหม่นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ